รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รักและห่วงใยดร.ประธานชาตินำเสื้อแจ็คเก็ตมามอบให้กับกลุ่มงานป้องกันและปราบปรามอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรี ณ ที่ว่าการอำเภอบางกรวย ชั้น 2 ตำบลบางกรวย อำเภอบางกรวย จังหวัดนนทบุรี วันที่ 25 ธันวาคม 2567 เมื่อเวลา 10.00 น.ดร.สิทธิศักดิ์เกี่ยวพงศ์พิพัฒน์หรือดร.ประธานชาติ ประธานกตตร.สภ.ปลายบาง พร้อมด้วย นายบุญเสริมเม่งสิริกตตร.สภ.ปลายบาง และนายอาคมทิมประเสริฐ ประธานที่ปรึกษากตตร.สภ.ปลายบาง นำเสื้อแจ็คเก็ตพร้อมปักรายชื่อ มามอบให้กลุ่มงานป้องกันและปราบปรามอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรี โดยมี นายธวัฒน์ วัฒนวงศ์ศิลป์ ปลัดอาวุโสอำเภอบางกรวย หัวหน้างานฝ่ายป้องกัน
ปีใหม่ปี
นายธวัฒน์แสนภักดี ปลัดอำเภอบางกรวย ฝ่ายงานป้องกัน และเจ้าหน้าที่อำเภอบางกรวยเข้ารับมอบ ด้านดร.สิทธิศักดิ์เกี่ยวพงศ์พิพัฒน์หรือดร.ประธานชาติ ประธานกตตร.สภ.ปลายบางกล่าวเสริมว่า วันนี้กระผมได้เดินทางมามอบเสื้อแจ็คเก็ตพร้อมปักรายชื่อจำนวน 36 ตัว ให้กับกลุ่มงานป้องกันและปราบปรามอำเภอบางกรวย โดยมีหัวหน้าฝ่ายป้องกันอำเภอบางกรวย และปลัดอำเภอบางกรวย เจ้าหน้าที่อำเภอบางกรวยเข้ามารับมอบ กระผมได้เดินทางมาพร้อมกับทีมงาน ประกอบไปด้วย นายบุญเสริมแม่หนึ่งสิริ
ขอบคุณที่ท่านได้
กตตร.สภ.ปลายบาง นายอาคมทิมประเสริฐ ประธานที่ปรึกษากตตร.สภ.ปลายบาง สืบเนื่องจาก
ระยะหนึ่ง
ปลัดอำเภอบางกรวยได้เข้ามาปรึกษาหารือว่า จะขอสนับสนุนเสื้อแจ็คเก็ตเพื่อใส่ในการออกปฏิบัติหน้าที่ประชาสัมพันธ์พบปะพี่น้องประชาชน ในเขตอำเภอบางกรวย กับผมและทีมงานไม่ขัดและเล็งเห็นความสำคัญของกลุ่มงานป้องกันและปราบปราม ของอำเภอบางกรวย จึงได้สนับสนุนนำเสื้อแจ็คเก็ตจำนวน 36 ตัว พร้อมปักรายชื่อมามอบให้ในวันนี้
ถ้ามีอะไร
การที่ได้มี
ให้ผมช่วยก็
เสื้อแจ็คเก็ตเวลาลงพื้นที่พบปะพี่น้องประชาชนในเขตอำเภอบางกรวย และให้เป็นของขวัญในวันปีใหม่อีกด้วย สุดท้ายนี้ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ที่จะมาถึงกับผมดร.สิทธิศักดิ์เกี่ยวพงศ์พิพัฒน์ขออวยพรให้ข้าราชการ เจ้าหน้าที่อำเภอบางกรวย จงมีแต่ความสุขความเจริญในหน้าที่การงาน ขอให้ทุกท่านร่ำรวย อย่าเจ็บอย่าจน เดินทางกลับต่างจังหวัดก็ขอให้ปลอดภัย รวยๆเฮงๆ ท่านได้กล่าวทิ้งท้ายไว้ สหรัฐแก้วตาภาพข่าวรายงานจากจังหวัดนนทบุรี